เดี๋ยวผมให้ร้องนะครับผมจะทำ lip sync ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคน lip sync ให้ครับ
ถามว่ารักแค่ไหน ใน ทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยการลาจาก พอแล้วครับจะติดลิขสิทธิ์นะคะ
ก็วันนี้ก็เราก็ จัดไปนะครับ เพราะจังเลยครับขอบคุณครับคุณเอบีครับขอบคุณครับคนรักครับ วันนี้ก็ เราก็ได้363ไลค์กับ12คนดูนะครับพร้อมมากอีกรอบค่ะอ๋อ
ขนลุกว่าสั่นคุณนางงามว่าขนลุกว่าสั่น <laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ตอนนี้ เอากี่ใบลอง
นึกว่าสงสารสงสารอย่าลงทันด้วยกันละจาก
เอากี่ใบลองสองพอไหมเป็นอ๋อคนลกครับ
<laughs> คุณรักชอบเพลงนี้นะคุณรักชอบเพลงนี้
ขอบคุณมากครับวันนี้เอามาล่ำนะครับมืออื่นเอามาล่ำ
ยังก็นอน
มือ
นอนนอนตาหลับแล้วค่ะ <laughs> โอ้คุณแก้ว
ครับ ตอนตาหลับแล้วครับอ๋อ ขอบคุณคร้ับ
<laughs> โอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ มีคนมาดูเราไปกับเรานะครับ
ใช
ก็
่
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ 13 ท่านที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ 19 นาฬิกานะครับ 19 นาฬิกาตอนนี้ก็ จะถึง 3 ทุ่มนะครับ 21 นาฬิกาก็กลับอีก 300 สมนา สกาอดฟังนะครับ 364 ไลค์นะครับพรุ่งนี้เราก็จะ ตอนเช้าเช้าแล้วก็มี บรรยากาศ ที่วังเวงนะครับไม่มีเสียงไม่มีอะไร
อะไรนะคนที่บอกว่าจะอยู่เป็นสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
<laughs> น้องสตาร์อดบ่ได้ไปก่อนหมู่เลย
ผม ครับผม ก็ก่อนอื่นก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับดังแก้วสามประการแก้วสามประการก็คือ
ใช่
หนึ่งมีอะไรนะ
เอา <laughs>
หนึ่งมีการงานที่เจริญรุ่งเรืองสองมีร่างกายที่มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สามก็คือมีครอบครัว ที่สุขสันต์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีการแซวกันเกิดขึ้น <laughs>
ทานข้าว
ร้องอีกอ๋อยมาซะ <laughs> ขอบัคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร บ เดี๋ยว รอฟังพรุ่งนี้นะครับผม
คุณแล้วเอาเพลงอะไรพรุ่งนี้เอาเพลงอะไรคะพรุ่งนี้ <chuckles>
พรุ่งนี้เอาคอมเมนต์เพลงมาก่อน
อ้าวนึกว่าหลับเด้ <laughs>
คุณรักเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะร้องเพลงเป็นจังหวะจังหวะเอานะครับขอบคุณครับ
ไม่ไปมาสันไม่ไป
ขอบคุณนะครับขออนุญาตลงนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้อง
<laughs>
เดินทางนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
รองตุ๊กครูอ๋อย channel